สวัสดีค่ะ หญิงแย้เองนะคะ วันนี้มีข่าวจะมาประชีสัมพันธ์กันนะจ๊ะ เพราะว่าหญิงแย้ได้รับเลือกให้เป็นพรีเซนเตอร์ของ Nongnaka ซึ่งหลายคนก็อาจจะทราบกันแล้วใช่ปะ นั่นแหละ แต่วันนี้เสียงแย้อาจจะเป็นหวัดนิดนึงนะคะ เพราะว่าสมัยนี้เขาฮิตเป็นหวัดกัน เราก็ฮิตบ้าง สเปรย์แข็งไปนิดนึง <laughs> โอเคสำหรับวันนี้ก็ Product ที่แย้เป็นพรีเซนเตอร์นะคะ ได้แก่ ตึดึงสครับ อันที่สอง ครีมกันแดด แล้วก็อันที่สาม body mask นั่นเองนะจ๊ะเดี๋ยวจะอธิบายทีละอันเลยดีกว่านะคะ ก็ อย่าง ไอตัวนี้ครีมกันแดดใช้ได้ทุกวันอยู่แล้วนะจ๊ะ แต่สำหรับ body scrub แล้วก็ mask เนี่ย ก็คืออาจจะแบบใช้แค่สัปดาห์ละ 3 ครั้งเท่านั้นนี่ฮะ ซึ่งถ้าเกิดว่าใช้อ่ะ มาดู Pineapple AHA Body Mask กันก่อน เป็นสับปะรดล้วนๆนะจ๊ะ มันเลิศมาก มันเลิศยังไงก็คือ มันเลิศสำหรับคนที่ไม่แพ้ AHA นะคะ แต่ถ้าใครแพ้ AHA หรือว่าแบบระคายเคืองง่ายก็ มีแนะนำใช้สครับดีกว่านะจ๊ะ ก็สำหรับ AHA ตัวนี้ก็ลงตามปกติ ถ้าเกิดใครรู้ตัวว่า หนังหนา <laughs> ก็ทาแน่นๆ ทาหนาๆได้ แต่ว่าไม่ต้องหนามากนะ เพราะว่ามันก็ค่อนข้างจะ แรงได้เรื่องเลยนะคะ ถ้าสมมติว่าใครผิวบางก็ทาบางๆพอ อย่างแย้เนี่ยเป็นคนที่ผิวบางนิดนึงแย้ก็จะทาแค่บางๆพอ พอเป็นกระใสทาให้ดูดีกว่านะคะ ทาเสร็จแล้วก็ทิ้งไว้ประมาณ 20 นาทีแล้วค่อยล้างออก เนี่ยให้ความหนามันประมาณนี้ เห็นไหม ให้ความหนามันประมาณนี้พอ หรือบางกว่านี้ก็ได้นี่ฮะ มันก็เห็นผลเหมือนกันก็คือทิ้งไว้ 20-30 นาทีแล้วก็ล้างออกด้วยน้ำเปล่าแล้วก็อาบน้ำตามปกติ ปกติเวลายาใช้ก็จะทาแขน แล้วก็พอกแขนแล้วก็พอกขาไปเลย แต่ถ้าเป็นอย่างเมยขมิ้นนะคะ เลขาสุดสวยของหญิงแย้นะคะ นางก็จะทาแน่นมาก โชว์ซิ นางก็จะทาแน่นมากนะคะ ก็ไม่มีปัญหาอะไรไม่คันด้วยใช่ไหม
ไม่คันค่ะ
ก็แล้วแต่คนนะ แต่ถ้าเป็นอย่างแย้ถ้าแย้ทานหนามากๆเนี่ยอาจจะมีอาการคันช่วงตรงนี้นิดหน่อย แต่ก็โอเคไม่ได้มีปัญหาอะไร ต่อมานะคะก็คือสครับจริงๆแล้วแย้มีอยู่ในห้องน้ำชั้นบน แต่ขี้เกียจขึ้นไปหยิบนะคะ เราลงทุนแกะใหม่ก็ได้ค่ะ สครับนี้เม็ดบีดจะไม่ได้ใหญ่โตมโหฬารนักนะคะ ดังนั้นถ้าเกิดว่าใครต้องการจะขัดผิวอย่างจริงจังก็ไม่ได้แนะนำเท่าไหร่นะจ๊ะตัวนี้ก็จะ เม็ดบีดมันจะเม็ดใหญ่แต่ไม่เยอะเข้าใจปะพูดแล้วก็งง
อันนี้เขียนว่ามาค่าสิบเลย
ทาออกมาแล้วก็นี่ แล้วก็ถูอย่างเงี้ย ตอนที่ผิวแห้งอยู่ยังไม่ต้องโดนน้ำนะ แล้วก็ถู ถูขัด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 ทิ้งไว้ก็ไม่ได้รู้สึกเจ็บอะไร
จ้า
แต่กลิ่นหอมมากๆทั้งคู่เลยยะคือแบบยอมเรื่องกลิ่นนางเลยนะจ๊ะ
จ้า
ไม่เคยเจอกลิ่นหอมขนาดนี้มาก่อน แนวๆจะแบบเหมือน Body Shop อะไรอย่างเงี้ยเออ packaging ก็คล้ายๆนะจ๊ะ
จ้า ปากคลองเทศบาลโคราชเหรอ
หอมมากนะคะ ก็ขัดขี้คงขี้ไคลกันไปเนี่ย
ก็ปีก็ 28,000นะจ๊ะ
ขัดไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะพอใจแล้วก็มีความสุข <laughs> ก็ทั้งแขนทั้งขาเลยเช่นเดียวกัน
ปีหน้า คุณหญิงปีหน้าเหมือนเดิม
เก็บ และอันสุดท้ายที่แย้
ก็
proud to present ก็คือครีมกันแดดนะคะครีมกันแดด ก็ได้ครีมกันแดดนั่นเอง อันนี้แกะแล้วหรือยังวะยังไม่ได้แกะ
อ๋อไม่มี
โอเค มีอันที่แกะแล้วนะคะ
ขึ้นมาค่ะ
มันเลิศ มันเป็นครีมกันแดด
ใช่จ้ะ
Pineapple Papaya Magic Sunscreen SPF 60 เนื้อครีมมันก็จะบางเบานะคะสามารถเขียนเป็นตัวอักษรได้ชอบมาก
ราคา ปีหน้าจ้ะ
ดังนั้นถ้าใครเห็นแย้เล่นเจ้านี่ก็ไม่ต้องตกใจนะคะ
ก็ประมาณเรื่อยๆทั้งปีอะจ้ะ เพราะว่าก็อยู่ที่ว่าค่าทำเสริมสวยแล้วก็ค่าห้องผ่าตัดอีกอะไรเงี้ยจ้ะ
อย่างนี้เลย <laughs> เธอแต่งหน้าเค้กหรือเปล่านะคะ อะไรอย่างนี้ สนุกสนาน อ่ะ เดี๋ยวถกแขน เอ้ย ถกแขนเสื้อขึ้นมานิดนึง
อยู่ที่15,000แต่ถ้าจะ
ทานางซะ
พร้อมกับศัลยกรรมอื่นก็รวมหมื่น
เยอะไปนะ
ให้เข้าเว็บไซต์คุณหมอดู
จริงๆต้องน้อยกว่านี้นะคะหญิงแย้ต้องขออภัยด้วย
รายละเอียด แจ้งไว้เยอะเลยอะค่ะ prnaka.com
อะไรประมาณนั้น โอเค แล้วก็สำหรับวันนี้จริงๆก็ ไม่มีอะไรจะ present นอกเหนือไปจากนี้แล้ว แต่จริงๆ แล้วทาง Nongnaka เนี่ยก็มีผลิตภัณฑ์อีกเยอะแยะเลย ซึ่งแย้อาจจะไม่ได้เป็นพรีเซนเตอร์ให้ เพราะว่าสวยไม่พอ
แต่
<laughs> เศร้าปะล่ะสวยไม่พอ
65,000
นะคะ แต่วันนี้เดี๋ยวจะไปแนะนำลิปสติกที่แย้ใช้ประจำวันก่อน ลิปสติกวันนี้ก็ประกอบไปด้วย Lancôme นะคะ Great Pink Planet
อ๋ออันนี้ใช้ดีที่สุดแล้วจ้ะ
แล้วก็อีกอันนึงก็คือSalute
อะไรนะ
Matte นะคะ สีจะเป็นสีส้ม nude nude ได้อีกนะคะ
ก็ราคานี้เลยจ้ะ
ส่วนเสื้อผ้าก็วันนี้เสื้อผ้าเป็น
28,000 บวกเพิ่มไม่เกิน5,000
เสื้อผ้ายูเนียนมอลเอ้ยกระโปรงนี่จะเป็นของยูเนียนมอล200 บาทนะ
คุณหมอใช้
แล้วก็เสื้อจะเป็นของ
ซิลิโคนอย่างดีที่สุดค่ะอันนี้เป็นที่แรกหรือประจำ
ที่ไหนเดอะมอลล์บางกะปินะคะ เป็นเสื้อสั้นๆอย่างนี้ แล้วก็กางเกงข้างในนะคะ เป็นสเตย์คล้ายๆสเตย์แต่ไม่รู้เรียกถูกหรือเปล่า เพราะว่าไปเล่นเกมใน Facebook มาแล้วก็ได้มาฟรีนะคะของ
ใช่คุณหมอเลย
ลีน่าคือมันจะคล้ายๆกับโอนามิอะไรอย่างเงี้ย แต่อันนี้จะเป็นยี่ห้อลีน่า
5,000
The best มากๆเช่นเดียวกันนะคะโอเค ยังไงท้ายสุดนี้ก็ขอฝากน้องนะคะ ไว้ในอ้อมใจด้วยนะคะ
ฮัลโหล
โอ เค
จ้า จ้าโอเคจ้าสวัสดี สนใจโรงพยาบาลไหน